明白了，撞击，强烈撞击。
เรื่องราวของหญิงสาวยุคปัจจุบันที่ประสบอุบัติเหตุ และพบว่าตื่นขึ้นมาในร่างของสาวน้อยสมัยราชวงศ์ชิง ไม่เพียงต้องวุ่นวายกับการปรับตัว หากยังต้องหาทางหนีทีไล่จากเหตุร้ายในประวัติศาสตร์ที่เธอรู้ล่วงหน้า พล็อตเรื่องของปูปูจิงชิน หรือเจาะมิติพิชิตบัลลังก์นวนิยายออนไลน์ดังของจีนที่ได้รับความนิยมในหลายประเทศและถูกต่อยอดเป็นซีรีส์ยอดฮิตในเวลาต่อมา ตลาดวรรณกรรมออนไลน์จีนแม้เริ่มตั้งไข่ราวยุค สองพัน หากก็เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งจากนิสัยรักการอ่านของหนอนหนังสือแดนมังกร และความง่ายในการเข้าถึง จนสามารถตีตลาดในต่างแดน และครองใจนักอ่านในหลายประเทศ
แค่เข้าแอป อีบุ๊ก นะคะ ก็สามารถเลือกอ่านนวนิยายออนไลน์จีนได้เยอะแยะไปหมดเลยละค่ะ เลยไม่แปลกใจเลยนะคะ ว่าทำไมวรรณกรรมออนไลน์จีน ถึงสามารถเข้าถึงนักอ่านในต่างประเทศได้เป็นจำนวนมากค่ะ ยังไม่นับการสนับสนุนของภาครัฐนะคะ ที่ก็มีส่วนอย่างมากค่ะ ในการผลักดันให้วงการวรรณกรรมจีนเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ
ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ตลาดวรรณกรรมออนไลน์ของจีน มีมูลค่าสูงถึง สี่หมื่น ล้านหยวน ไม่นับรายได้จากนักอ่านในต่างประเทศ ที่ก็กวาดไปได้กว่า สี่พัน ล้านหยวน ซึ่งเนื้อหาของนิยายจีนที่โดนใจนักอ่าน ก็มีตั้งแต่เรื่องของเทพเซียน ประวัติศาสตร์ย้อนยุค ความรัก ไปจนถึงปัญหาสังคมต่างๆในประเทศจีนมีเว็บไซต์นิยายออนไลน์เกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก โดยเว็บไซต์ยอดนิยมได้แก่ ชีเตียนจงเหวิน และยังมีการพัฒนาแพลตฟอร์ม web novel หรือเว็บไซต์นิยายออนไลน์ระดับโลก ที่เป็นการส่งออกนิยายจีนสู่สากลในฉบับภาษาอังกฤษ ไม่นับภาครัฐที่ให้เงินสนับสนุนโปรเจกต์ต่างๆ เกี่ยวกับวงการหนังสือและมีการลดภาษีให้หนังสือและวารสารต่างๆ มีราคาถูกลงอีกด้วย
เวลาทำธุรกิจกับจีน เอเจนซี่วรรณกรรมจีนเนี่ยเขาขายถูก แล้วเขาทำงานเร็ว นะฮะอันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็น back เบื้องหลังอีกอย่างหนึ่ง ในขณะที่เวลาเราจะซื้อลิขสิทธิ์กับ นิยายต่างประเทศที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราต้องผ่านเอเจนซี่วรรณกรรม literary agency รอ offer รอต่อรอง รอเซ็นสัญญา แปลพิมพ์ส่งกลับไปให้เขาเช็คแล้วส่งกลับมา ญี่ปุ่นด้วย ญี่ปุ่นก็เหมือนกัน ญี่ปุ่นเนี่ยยาวกว่าอีก คือเราเราอาจจะเทียบได้แหละกับตลาดนิยายออนไลน์ หรือว่า วรรณกรรมออนไลน์ของของโลกภาษาอังกฤษหรือหรือโลกภาษาสเปน ซึ่งซึ่งผู้ใช้ก็ใกล้เคียงกัน แต่ในโลกภาษาอังกฤษหรือโลกภาษาสเปนเนี่ย มันมันอยู่กันคนละประเทศ มันไม่ได้ถูกรวมกันเป็นหนึ่งเดียว เราอาจจะหาได้ใน Amazon จำนวนมากมากกว่าฉีเตียนจงหวนหรือว่ามากกว่าเว็บไซต์ออนไลน์จีนแหละ แต่ว่าแนวเรื่องมัน แตกต่างกันเยอะเหลือเกิน
นักวิจัยประจำศูนย์วรรณกรรมออนไลน์จีนวิเคราะห์ว่า การเติบโตอย่างรวดเร็วของวรรณกรรมจีนออนไลน์ในต่างประเทศ ยังเป็นการยกระดับการขยายอิทธิพลทางวัฒนธรรมจีน หรือซอฟต์พาวเวอร์ในอีกทางหนึ่ง และยังเป็นประตูที่เปิดกว้างให้ต่างชาติเข้าใจวัฒนธรรมจีนมากขึ้น งานวิจัยด้านการพัฒนาวรรณกรรมออนไลน์จีนประจำปี สองพันยี่สิบสาม ยังระบุว่า ความมั่นใจทางวัฒนธรรม คือกระแสใหม่ในการสร้างสรรค์วรรณกรรมออนไลน์ ซึ่งการเชื่อมั่นในวัฒนธรรมของตนเอง และส่งผ่านไปยังสินค้าเชิงวัฒนธรรม ก็เป็นอีกหนึ่งจุดมุ่งหมายของการเผยแพร่วัฒนธรรมจีนสู่ทั่วโลก พัสชนพงษ์เพียจันทร์ ThaiPBS รายงาน